ได้ไหม
มานี่มา
ป้ากับแม่เดี๋ยวนะ
เอาไว้นี่ก่อน
พริกเดี๋ยวต้องแยกกันนะ พริกกับผักแยก
โอเคได้
นั่งไหมไม่ต้องแอร์ดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เออจะซีเออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมันต้องมูฟไปอีก
เอ๊ะเอาไปกินที่นู่นก็ได้ฟ้า
ที่นู่นมันไม่ที่นู่น มันอีกทีนึงมันง่ายกว่า
มาแล้วพี่อยากให้พี่อยากจะ
หากุญแจไม่เจอ นี่รองเท้าเท่มาก ครับ
ไปทางไหนก็ หาขยะก่อนหาขยะ
แม่สวัสดีครับ
ไม่เห็น อ๊อฟ อ๊อฟ ก่อนนะอ่ะอ่ะอ่ะมันลื่นอ่ะ
มันเป็นมันเป็นแนวตอนนี้
มันเป็นธีมใช่ไหมแนวน้ำท่วม
สยาม
เอา
แล้วก็ถ่าย
เอาไปแล้วบ๊ายบาย
ไปครับ
ครับหลีครับ
เล็บไอ้อ๊อฟเล็บฝากความรู้สึกมาให้ ไอ้เล็บฝากความรู้สึกมาให้ น้ำท่วม
เขาไปจังหวัด
สุโขทัย เย็นนี้ออฟไปทำอะไรอะร้องเพลงป่ะ ออฟออฟ ไปร้องหรือไปชิมหรืออะไร
ไปหลายอย่าง แต่ว่าภายในหนึ่งชั่วโมงต้องเสร็จให้ได้ภายในทุ่ม
ไม่แล้วตัวเองขึ้นอะไรกี่โมงอะ ขึ้นกี่
หกโมงเหรอ
ขึ้นหกโมงเหรอ โอเคงั้นก็ทัน เอาไม่ไป
หนาวเนาะ
ไปแล้วครับ
แล้ววัน
หนาวเนาะใส่เสื้อ
ดาวครับนี่นี่นี่
เอ้ยแล้ววันที่ตัวเองรู้ยังอะว่าเขานัด
ฮะ
วันที่เขานัด
ยังเลยยังพูดเขาไปแล้วครับไปก่อนนะครับ
เออ